เอนไซม์คือสารโปรตีนสำคัญที่ช่วยในการเผาผลาญอาหารเพื่อสร้างพลังงาน ส่งผลให้เซลล์ เนื้อเยื่อของเหลว และอวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างปกติ ทั้งการหายใจ สืบพันธุ์ การเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างภูมิคุ้มกัน การเคลื่อนไหว และอื่นๆอีกมากมาย เอนไซม์นั้นแบ่งเป็นสามชนิด เอนไซม์จากอาหาร พบได้ในอาหารดิบทุกชนิด ทั้งจากพืชและจากสัตว์ เอนไซม์ย่อยอาหาร ผลิตโดยร่างกาย ส่วนใหญ่จะผลิตจากตับและตับอ่อน ใช้ย่อยและดูดซึมอาหารที่มนุษย์กินเข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า เอนไซม์ในการเผาผลาญหรือเมตาบอลิกเอนไซม์ผลิตในเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมี เพื่อเผาผลาญสารอาหาร สร้างพลังงาน สร้างภูมิต้านทาน สร้างความเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆ เอนไซม์มีส่วนสำคัญยิ่งในชีวิตมนุษย์ จะเห็นได้จาก พบว่าผู้ป่วยโรคตับมีเอนไซม์อยู่ในระดับต่ำ ผู้ที่อ่อนเพลียเรื้อรัง มักมีเอนไซม์ไลเปสในเลือดต่ำ ดอกเตอร์กอนซาเลส ได้นำเอนไซม์มาใช้ในการรักษามะเร็งเต้านมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดอกเตอร์แอนโทนีโลเปสเสนอแนะว่า การใช้เอนไซม์เสริมอาหารจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะเอนไซม์เป็นตัวหลักของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ดอกเตอร์จอห์นไคเซอร์ได้รายงานผลการรักษาผู้ป่วยเอดส์โดยใช้ยาซึ่งมีเอนไซม์โปรตีเอสว่า ได้ผลดีในการกำจัดเชื้อไวรัสเอดส์และทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยฟื้นตัวขึ้น มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งประมาณว่า มนุษย์มีเซลล์ที่พร้อมจะกลายเป็นมะเร็งประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว กระจัดกระจายอยู่ภายในร่างกาย ถ้าภูมิต้านทานดี มีเอนไซม์เพียงพอ ร่างกายก็จะสามารถควบคุมเซลล์มะเร็งก่อนที่จะเกาะติดอวัยวะที่อ่อนแอได้ทัน แต่ถ้าไม่มีเอนไซม์มากพอ เซลล์มะเร็งที่เร่ร่อนจะฉวยโอกาสเกาะติดและกลายเป็นมะเร็งของอวัยวะนั้นๆต่อไป เพราะว่า เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายคนเราผลิตเอนไซม์ได้น้อยลง เพราะว่าการหุงต้มและการบริโภคอาหารสำเร็จรูป ทำลายเอนไซม์ในอาหาร ทำให้ร่างกายต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยมากขึ้น เพราะว่า อาหารบางชนิดทำให้เอนไซม์ไม่ทำงาน เมื่อเราทราบถึงคุณประโยชน์อันสำคัญของเอนไซม์ที่จะช่วยบรรเทาและป้องกันการเกิด เบาหวาน มะเร็ง เนื้องอก ไขมันในโลหิตสูง คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดแข็งตัว กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อัมพฤกษ์ เส้นเลือดขอด ไมเกรน อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ขจัดสารพิษในร่างกาย ชะลอความชรา ลดความอ้วน และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย